สวัสดีครับ บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานครับ
สวัสดีครับ บ่าวบอยดินถิ่นอีสานครับ
ขอบคุณ FC ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทางบ้าน พ่ออีแม่เด้อ ขอบคุณนะครับ พี่น้องทางฝั่งลาว พี่น้องที่อยู่ทางต่างแดน บ่าวดินก็ขอบคุณหลายๆ ครับ
ขอบคุณครับ
ยอดติดตามหมื่นซับ ขอบคุณกำลังใจนะครับ ที่มาฮอดมื้อนี้บ่าวดินก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ เป็นนำพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลูกหลานนะครับ
ที่สำคัญเฮาสิขาดกำลังใจจากคนใดคนหนึ่งบ่ได้นะครับผมพี่น้องครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกคนก็แล้วกันเด้อนะครับผมที่ให้ความฮักความแพงครับ
ครับ ขอบคุณพี่น้องเบิดทุกๆ หม่องบ่อนนะครับ ที่ให้กำลังใจบ่าวดิน บ่าวบอย บ่าวโจ บ่าวม่วนนะครับ ลูกหลานบ้านฮอยดินสุผู้สุคนครับ บ่าวดินมาฮอดมาถึงมื้อนี้เป็นเพราะแฮงเอิกแฮงใจจากพ่อจากแม่จาก FC ทุกๆ หม่องบ่อนนะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมยามถามไถ่เป็นกำลังใจให้บ้านน้อยๆ สองหลังด้วยดีเสมอมานะครับ บ่าวดินก็เลยถือโอกาสนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอยู่กลางดงกลางป่านี่แหละครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อ หนทางยังอีกยาวไกลครับพี่น้องนะครับ ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนทุกๆ หม่องบ่อน อีพ่ออีแม่ทางบ้านนำ เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานแหน่เด้อครับ
ครับ
เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ มื้อนี้สิได้เห็ดบ่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผม สวัสดี FC นะครับ ยามมื้อเช้าวันที่ 3 พฤษภาครับ ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง เห็ดกอใหญ่ครับ เห็ดกอใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ มาเก็บเห็ดอีกมื้อหนึ่งนำกันครับ ดอกแรกแหกหมานครับพี่น้อง เห็ดกอแดงงามๆ ครับ ดอกที่สองครับ โอ้ย พี่น้องครับ มื้อนี้เห็ดดอกใหญ่แฮงครับพี่น้อง เบิ่งนะครับ ดอกงามแฮงครับ นี่ครับพี่น้องครับ กอแดงครับ ดอกหนึ่งครับ ขางามๆ ครับ นี่ครับ โอ้ ดอกนี้พี่น้อง ครับ ผึ้งข้าวก่ำดอกงามๆ พี่น้อง ขาตันๆ โอ้ เป็นไงครับ โอ้ พี่น้อง ขาสมงามแท้ครับ เบิ่งนี่ ครับ พี่น้อง โอ้ย ขาสวยๆ เลยครับ บ่าวดินเอาไปแกงกับไปนึ่งเมื่อคืนนี่แซ่บแซ่บพี่น้อง เบิ่งนี่ครับ กอแดงครับ โอ้ย อยู่ใต้ใบตองครับพี่น้อง นะครับ ดอกงามอยู่ครับพี่น้องครับ นะครับ นะครับ ดอกตูม
เป็นอะไรสิ
กอแดง
กอแดงหรือ
ครับ
ทำไมขาใหญ่จัง
นี่ดอกตูมมันกำลังสิขึ้น
ทำไมขาใหญ่จังเลย
ดอกตูม
เฮ้ย นี่ขาใหญ่ครับเนาะ
เออ งามดีเด้ นี่ ดอกตูมครับ ดอกตูมเพิ่นครับ เผิ้งข้าวก่ำดอกหนึ่งครับ บ่าวบอยกำลังเก็บเห็ดครับ ได้เห็ดหยังบ่าวบอย
เห็ดข้าวก่ำครับพี่น้องผม
เห็ดเผิ้งข้าวก่ำ เห็ดเผิ้งตับควายครับ เอิ้นได้หลายชื่อแต่ละหม่องแต่ละภาคครับ
ครับ
นั่น นึ่งแซ่บแกงแซ่บครับพี่น้อง
พี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับ
โอ้โห ดอกนี่พี่น้อง ปาด มันใหญ่แท้ครับ บ่าวดินเอาไปครับ บ่าวดินก็เอาไปล้างครับ ล้างก็ตัดๆ นึ่งครับพี่น้อง โอ้ เห็ดเผิ้งแขกพี่น้องออกแล้วครับ เนี่ย ดอกงามเลยครับ โอ้ย มันใหญ่แท้บ่าวบอย
ฮอดจานแล้วพี่ฮอดดิน
โอ้
เออ ขอบคุณนะครับผม
เก็บ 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 บ่าวบอย เก็บ โอ้ เห็ดผึ้งแขกสวยๆ ครับ เออ สองดอกพี่น้อง สองดอกครับ โอ้ เห็ดผึ้งขมดงครับ ได้บ่เลยพี่น้อง โอ้ ได้ดอกหนึ่งครับ ครับ พอแล้วครับ โอ้ ดอกงามแฮงครับพี่น้องครับ โอ้ พี่น้อง นี่ดอกหนึ่งครับ ครับ ดอกหนึ่งครับ ครับ ดอกนี้มันง่อยอยู่เทิงขอนครับ ตอดปอดอยู่ ครับผม กำครับ พอบ่บ่าวบอยฟังน่ะ
อ้อยเท่านั้น
เห็ดเผิ้งข้าวก่ำ น่ะ เห็ดเผิ้งข้าวก่ำครับพี่น้อง
เออ ดอกดำดีแท้
ดอกตูมมันครับ นี่ดอกหนึ่งครับ ดอกหนึ่งครับพี่น้อง ขาตันๆ สวยๆ เลยครับ พ่อเฮ็ดหยังบ่าวบอย
ฮะ
พ่อเฮ็ดหยัง
บ่ ย่างลงไปลงมาของเขา
เห็ดเผิ้งครับ เห็ดกอไข่ครับ ผึ้งเหลืองครับ
ดอกงามครับพี่น้องครับ
ดอกใหญ่ครับ บานแล้ว บานแล้ว กำลังบานเลย ดอกนึงครับ โอ้ เพิ่นบานแล้วครับ แต่ดอกเพิ่นก็ล้างนึ่งได้ครับ ครับ เห็ดก่อครับ โอ้ บานเลยพี่น้อง
โอ้ ดอกหนึ่ง
ครับผม ผึ้งแขกครับ ผึ้งแขกครับ นึ่งแหล่ครับ เห็ดก่อแดงครับ ก่อแดงพี่น้องครับ นี่ครับ ก่อแดงสวยๆ ครับ ก่อแดง เออ หัวหลุดพี่น้อง นี่ครับ ดอกงามๆ เลยครับ ดอกครับ ก่อแดงครับพี่น้องครับ โอ้ ว้าว เห็ดผึ้งครับ เห็ดผึ้ง สวยๆ เลยครับ นี่ครับ ว้าว เห็ดก่อดอกสวยๆ เลยครับ โอ้ บานแล้วบ่าวบอยเอ้ย มื้อนี้เห็ดบานครับพี่น้อง มื้อนี้มาเล็มเห็ดครับ บานกะนึ่งแซ่บคือเก่าครับ ว้าว บานแล้วครับ มื้อนี้เห็ดบานแล้วครับพี่น้อง ดอกหนึ่งครับพี่น้อง บานแล้วก็ยังใส่ได้เลยครับ โอ้ ดอกหนึ่งพี่น้อง ตัดขาเลยครับ นี่ครับดอกหนึ่งครับ ตุ่มๆ สวยๆ เลยครับ บ่าวดินบ่าวบอยก็สิพากันย่างกลับแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ได้ทั้งตูมทั้งบานครับ เห็ดผึ้งข้าวก่ำ เห็ดก่อครับ เห็ดผึ้งไข่ก็ได้ครับ เนี่ย ดอกตูมดอกบานก็ได้ครับพี่น้อง ครับ เต็มตาแล้วครับมื้อนี้ครับ ได้ของบานหลายซะส่วนใหญ่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพากันย่างหาออกไปหารถครับ แดงครับพี่น้อง มื้อนี้ได้เห็ดรวมครับพี่น้องครับ เห็ดผึ้งข้าวก่ำ เห็ดก่อครับผม
ดอกเห็ดก่อ
ว้าย เห็ดก่อแดงครับ
โอ้ เห็ดก่อแดง ดอกงามแท้พี่ฮอยดินพุ้นน่ะ
แดงจึ่งขึ่งครับ
เอ้ย แดงใจวาย ถูกใจ
แดงใจวาย ถูกใจหัวหล่อน ดอกก่อนจะกลับไปหารถครับ หนึ่งดอก ได้ของบานครับ เห็ดรวมครับมื้อนี้นะครับ กำดอกหนึ่งครับ
ดอกหนึ่งจ้า
กำลังย่างกลับไปหารถครับพี่น้อง
สองดอก สองดอก สองดอก
ครับ ครับผม มื้อนี้บ่าวดินก็สิกลับละครับ มื้อนี้ได้เห็ดดอกบานครับพี่น้อง ทั้งบานทั้งตูมนะครับ เป็นเห็ดรวมครับพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เห็ดก่อนะครับ เห็ดเผิ้งข้าวก่ำ เห็ดเผิ้งไข่นะครับ ครับ ดอกบานแล้วครับพี่น้อง ก็มีเห็ดก่อก็มีครับ เห็ดเผิ้งข้าวก่ำครับ ทั้งจุ่มทั้งบานนะครับ บ่าวดินก็ได้นะครับ ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณ FC ขอบคุณอีพ่ออีแม่ทางบ้านเด้อนะครับ FC ทางฝั่งลาวนะครับ FC ทางต่างแดนนำครับ นะครับ เห็ดเผิ้งข้าวก่ำครับ
ดอกดำๆ ครับ
ขอบคุณกำลังใจนะครับ ขอบคุณยอดซับ 10,000 นะครับ บ่าวดินขอบคุณหลายๆ ครับ จากใจนะครับ
ครับ ขอบคุณหลายๆ
พร้อมบ่าวบอยนะครับ ผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ตลอดจน FC ทางไกลและไกล FC ทั่วโลกนะครับ พี่น้องทางต่างประเทศ แล้วก็ทางฝั่งลาวนะครับ พี่น้องร่วมช่องยูทูบนำกัน ที่กดเข้ามาเป็นกำลังใจให้บ้านน้อยๆ สองหลัง ฮอยดินถิ่นอีสาน และบ่าวบอยดินถิ่นอีสานนะครับ บ่าวดินนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อนะครับ ฝากเป็นกำลังจิตกำลังใจให้บ่าวดินกับบ่าวบอย บ่าวโจ บ่าวม่วนนะครับ
ครับผม
ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มือดำหมดครับ
จับเห็ดเผิ้งข้าวก่ำครับพี่น้อง มันดำครับ แต่ว่าแกงแซ่บพี่น้อง ดอกตุ้มๆ ครับ นี่ครับ